สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ NSG นะหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานก็ มาพบกับเกม warplaneinc นะฮะสำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ติดตามไปคนเดียวก็จะเล่นเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> พอดีตอนนี้เราก็ได้เครื่องบินลำใหม่มานะครับ เป็นเรื่องราวที่ดีมากเลย ไม่มีอะไรมากเราก็ตอร์ปิโดก่อนเลย การซื้อตอร์ปิโดของเรานั้นจำเป็นอย่างรุนแรงนะครับ อย่างน้อยต้องเป็น2รูปนะฮะ ก็ยังดี จากนั้นเราเพิ่มเติมด้วย น้ำมันนะครับเราจะได้ไกลนิดนึง นะโอเคหมด พอดีครับเราเริ่มไปหาเงินกันดีกว่าไป เป็นรูปภาพของสงครามนะฮะ ไม่มีอะไร ในเรื่องตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับอันนี้เราซื้อได้ ถ้าไม่มีเงินซื้อก็ดู ไป ในระหว่างทางเราก็จะสามารถแบบเก็บน้ำมันอะไรได้นะครับ เหินนิดนึงครับเหินโอ้มันจะแรงนะนี่ มันจะแรงดี ไป เดินหน้าครับ โอ้โอ้โอ้เย่โอ้เย่ โดนไหม โอ้เย่เอ้าไม่โดนเลย เร็วเกินไป เครื่องบินกำลังตก ตอร์ปิโดใส่หัวตูมไม่โดนหัวสักตัวฮะ นะฮะอีกครั้งหนึ่ง เราจะเล่นสัก3ตากันแล้วกันนะ หลังจากนั้นที่เรามีเงินเราก็ ทำการอัปเกรดเครื่องนะครับโดยเฉพาะไอ้ตรงส่วนของน้ำมันนะฮะ เหมือนจะโดนยิงแค่ 3-4 ทีก็ร่วงซะแล้ว ร่วงเร็วเกิน อีกไม่โดนเว้ย มี16นัด เราน่าจะทิ้งช่วงนี้น่าจะโดนพอดีโอ้ เย่ เย่เย่เย่โอ้โหแป๊บเดียว เหลืองหมดละไอแดงหมดละ นี่ ยัง น้ำมันโดนยิงเครื่องก็เต็งบอง วุ้ม โอเค มาต่อ โอเคบินขึ้นนะครับ มีไหมมีไหม ช่างครับตอนนี้เราจะบินไปธรรมดาครับร่อนครับ ร่อนไปข้างหน้าร่อนไปข้างหน้า โอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวแดง แดงแบบไม่ต้องสงสัย เนี่ย ช่วงนี้มันเหมาะกับการทิ้งระเบิด อู้ปุ้ม หลบได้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  แต่เครื่อง เกินหน้าไม่ขึ้นโอ้ อีเปรเซส ดูเลยครับว่าแดงทั้งหมด ต่อไปก็ หลังจากเล่นสัก3ตาแล้วเราก็มาทำการอัพเครื่องกันหน่อยครับตอนนี้เรามีเงินอยู่ทั้งหมด 512 S นะฮะ S อะไร12 บาทก็แล้วกัน เรสิ่งที่เราต้องอัพนะครับ นี่เลย เกาะใต้ครับ แล้วเกาะบน ครับสำคัญเลยเอาอีกครับหนาๆหน่อย มันเหมือนจะดูหนักนะแต่ว่า มันจำเป็นนะฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เบรช นะครับ220อ๋อโอเคไม่มีครับ <laughs> อันนี้คือ ทำให้สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีนะครับ เราก็สามารถเอามันก็จะบินเร็วขึ้นไง ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับเบรก แล้วก็ตัวล้อนะครับ ส่วนแผ่นเพลทในการปกป้องถังน้ำมันครับสำคัญครับแล้วก็ตัวเครื่อง นะครับเราเปลี่ยนเครื่องได้อย่าง168 บาทโอเค เครื่องของเราก็จะแรงขึ้นนะครับ นี่ครับ32 ลิตรนะครับ M 710นะครับ โอเคหลังจากที่เรามีเครื่องดีในระดับหนึ่งเราพร้อมที่จะไฟยังงั้นเราไปกันเถอะ Dear James อันนี้เราเคยอ่านให้กันฟังหรือยังก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง Dear James นะครับ ฉันมีข่าวดีค่ะฉันได้เข้าคณะปรัชญาของมหาลัยนะ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่คาดการไว้หรือจินตนาการไว้นั่นเองนะครับมีวิชาให้เลือกเรียนมากมายนะครับ และมีคน คิด อิสระมากมายพวกเขาส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเพราะผู้ชายทั้งหมดอยู่แนวหน้านะครับ นักศึกษาหญิงหลายคนทำงานกลางคืนนะครับในโรงแรมหวังว่าคุณ จะได้รับทุกอย่างที่ต้องการจากในเมืองนะคะ ไม่มีวันไหนเลยที่ฉันไม่คิดถึงคุณนะครับ เป็น ฉันจะเป็นของคุณตลอดไปแอนนา The ever ซึ้งใจจริงจดหมายนี้ ถึงเจมนะใครที่เจม ไม่รู้งานไป เราสังเกตนะอันนี้จะเป็นขีดน้ำมันของเราเนี่ยตรงนี้ ลูกศร ทำไมน้ำมันหมดก็ โดนยิงตุยนะฮะ ในการเก็บเงินของเรานั้นก็คือ <laughs> โอเค มีความอึดขึ้นครับ มีความอึดขึ้น ยิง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  ยิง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 เราจะไปทิ้งระเบิดใส่ พวกที่เป็นเนี่ยนะครับ รถถังอะไรเงี้ย ทิ้งไปเลย ตูมตูม เอาก็ไป เหมือนเอ้ยไม่ มัน เหมือนจะไปไกลกว่าเดิมนะ แต่ว่าที่เดิมเลย <laughs> โอ้ยบักคำหน่อย ไอ้ทำเล บิน3ตา3รอบนะ3เกมนะคาดว่ามันก็น่าจะไม่เกิน10นาทีด้วย ถ้าเกินก็ไม่เป็นไร เล่นดีเล่นดี เกร เงยลงนิดนึงเนี่ยมันจะมีแบบคนแบบ จอบไงจอบ ดู มันถังเอาถังเอาโอ้โหปีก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  โอ้ย มันก็ยิงกับปีกอย่างเดียวเลยดิ พร้อมยังไป ใน รอบสุดท้ายของรอบที่2เอาเดี๋ยว ของเรารอบที่2 2/3ต้องว่าอย่างนี้ดิ มันรู้สึกมันจะยิงแรงนะเราขึ้นไปที่ระดับไต่ระดับไปที่800เมตรเลย ดูดิดูดิดูดิ <laughs> ดูดิมันยัดเอายัดเอาเลยโอ้ย ปืนก็พังระบาดนี่ เกินไปแล้วไอ้หนู2ลูกครับเน้นๆ ตูมเข้าไปที่คนครับ ขึ้นไปบิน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 บูด บูด ไปไหนไม่รอดเลยเว้ย โอ้ย หลังจากที่เราเสียสละตัวเองไปหลายรอบครับ เราก็ได้เงินมาอยู่ที่458ดอลลาร์ แน่นอนครับไม่มีอะไรมากเราเพิ่มความแข็งแกร่งของ ตัวนี้นะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็ตัว ข้างล่างนี่ครับ โอ้โห ความแข็งแกร่งเราอยู่ที่300ไอ้35% ถึง300%โอเค เราเพิ่มเลยประสิทธิภาพของใบพัดนะครับ เอ้ย มันเหลืออยู่83บาทนะเอ้ย83ทำอะไรได้บ้างโอ้โหเป็นลูกกระสุน นะครับเราก็จะยิงได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะแต่ เราดูตัวอื่นก่อน ตอร์ปิโดอยากได้ตอร์ปิโดไหมอ่ะ เอ้ย100 กิโลนี่50โล เอ้ย อันนี้คือ5ลูกครับเน้นๆเลย เอา เปลี่ยนกระสุนก่อน ปึ๊บเฮ้ย ไป EQ ปั๊บ เหลืออีก33นะครับ33นี่เอาอะไรได้บ้าง เป็นปืนนะ ไม่ได้ อันนี้เราอัพไปแล้ว ถังน้ำมัน ไม่ได้นะครับการปกป้องถังน้ำมันก็ยังไม่ได้ นี่ ไม่ได้อีก เบรกที่ดี0 บาท โอเค ตอนนี้เราก็ทำไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเราจะไปเริ่มที่ ไฟสุดท้ายนะครับ นี้เราน่าจะยังไม่เคยอ่าน <coughs> Evacuation นะครับ of Village นะครับ คือการอพยพของ อพยพออกจากหมู่บ้านนะครับก็คือ ข่าวลือที่น่าสะพรึงกลัวนะครับกำลังแพร่สะพัดออกจากหมู่บ้านนะครับ ใกล้แนวหน้าซึ่งตกอยู่ในมือของศัตรูนะครับ ไม่รู้กระทั่งความเมตตาหรือความสงสารนะครับ พูดง่ายๆคือศัตรูเนี่ยมันไม่รู้จักความเมตตาสงสารเลย พูดง่ายๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็น อะไรก็ช่างทหาร กรรมกร เป็นอะไรก็ช่างอ่ะ คุณควรรู้ไว้นะครับว่าครอบครัวและ ลูกๆคุณสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่อันนี้เป็นข่าวนะครับ จะคอย support เสมอ ไป หลังจากที่เราเพิ่มความแข็งแกร่งของความแข็งแรง ทั้ง ทุกส่วนนะฮะ ไม่ว่าจะปงจะปีกบิน ได้หมดโอ้ เราเพิ่มอัตราการเร่งนะครับ โอ้โห มันยังยิงโดนอีกเหรอ เดี๋ยว เฮ้ยเอากามิกาเซ่เลยโอ้ sorry มาครับเอาใหม่ 3/2นะฮะ ดูสิ จะบินได้เร็วแรงอะไรไม่เลย โอ้โห ไม่ได้ช่วยอะไรเลยการเร่ง ลงมานิดนึงลงมานิดนึงเป็นไงเป็นไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหพัดเราเสียทรงหมดเลยทิ้งไป2ลูกนะครับโดนไหม โดนอยู่โดนอยู่ จะคอย support ยิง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  ไกลขึ้นอยู่นิดนึงไกลขึ้นอยู่นิดนึงเห็นไหมเห็นไหม นิดเดียวนิดเดียว ในการบินรอบสุดท้ายของเรานะฮะเพื่อที่จะหาเงินมา ซื้อน้ำมัน รันทดมากเลย มา ไอ้พวกยิงก็ยิงเอาอย่างเดียวยิงเอามันน่ะพูดง่ายๆนี่เรา ดู นี่ รถถัง โดนจริงนะรถถังแต่ว่า ดึงขึ้น แต่ว่ารถถังไม่ระเบิดนะครับเพราะว่าเราใช้ ตอร์ปิโดขนาด50กิโลกรัมซึ่งมันน้อยมากเลยเจาะรถถังไม่เข้า และตอนนี้เราก็มีเงินเก็บถึง415นะครับ ดอลลาร์ป่ะเนาะ415 บาทแล้วกัน นะแล้วเราก็หลังจากที่เราไม่ได้เล่นนานนะ ก็มาเล่นดูมันก็ ยากหน่อยหนึ่งหลังจากผ่านเครื่องบินคันแรกไปมันดูเหมือนง่ายๆนะ <laughs> โอเคครับคราวนี้เราก็ ตอนนั้นก็ได้เล่นเนี่ย เนื่องจากผมก็ค่อนข้างจะมีภารกิจค่อนข้างเยอะกว่าจะได้มาเล่นกว่าจะได้มาลงให้ได้ชมได้ดูกันนะครับเรื่องความโปก โรคอะไรเนี่ยขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ฝันดีราตรีสวัสดีทุกท่านครับมีอะไรก็ เมนเข้ามาได้นะครับอยากจะให้เล่นเกมอะไร ได้หมด P1 P2 อันนี้ได้อยู่ ขอบคุณมากครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม